อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
คีนซัด เดเคอา ตัวการแมนยูแพ้ถึงเวลาแยกทาง รอยคีนอดีตกัปตันปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดปากจวกดาวิด เดเคอาอีกครั้งว่าเป็นตัวการที่ทำให้ปีศาจแดงพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 ในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพเมื่อวันเสาร์และซัมเมอร์นี้คงถึงเวลาจะต้องแยกย้ายออกจากกันได้แล้ว เกมที่เวมบลีย์เมื่อวันเสาร์ เดเคอาไม่สามารถป้องกันจังหวะยิงไกลของอินคายกุนโดกันได้ทั้ง2ครั้งเริ่มต้นด้วยประตูแรกใน 13 วินาทีแรกของเกมและประตูที่ 2 ต่อเริ่มต้นครึ่งหลังเร็วเช่นกัน จนในที่สุดแมนยูไนเต็ดต้องยอมเป็นพระรองและจบซีซั่นด้วยการมีแชมป์คาราบาวคัพถ้วยเดียว คีนที่เคยให้ทัศนะหลังเกมว่า เดเคอา ควรต้องย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แล้วเมื่อหมดสัญญา ย้ำอีกครั้งหลังเกมล่าสุดนี้ว่าเทนฮากควรจะต้องมองหาในด่านคนใหม่เข้ามาเฝ้าเสาแทนที่ เดเคอา ได้แล้ว พวกเขาต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่และกองหน้าระดับโลกผมเบื่อที่จะต้องพูดซ้ำไปซ้ำมาแล้ว เดเคอา ไม่ดีพอเขาไม่ใช่คนที่จะพาแมนยูกลับไปครองแชมป์รายการสำคัญสำคัญได้อีก รอยคีนกล่าวกับ ITV ของอังกฤษ เอริก เทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดออกมาปกป้องดาวิด เดเคอา ผู้รักษาประตูของทีมที่กลายเป็นเป้าโจมตีหลังแพ้กับแมนซิตี้ 2-1 ในศึกชิงชนะเลิศ FA คัพ เสียงวิจารณ์ถาโถมใส่ เดเคอา สำหรับปฏิกิริยาที่เชื่องช้าของเขาในการเสียประตูที่ 2 ของเกม แต่เทนฮากกล่าวว่า เราชนะด้วยกันและเราก็แพ้ด้วยกัน เมื่อถูกถามถึงความไม่สบายใจที่ชัดเจนของ เดเคอา สำหรับการออกบอลจากแดนหลังซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับระบบของเอริก เทนฮาก ต่อกรณีดังกล่าวเทนฮากให้ความเห็นว่า ผมพูดแบบนี้ก็แล้วกันเรามาถูกทางแล้วแต่ยังมีปัญหาในเกมที่เราจะต้องปรับปรุงหากเราต้องการก้าวไปอีกขั้นและคว้าถ้วยแชมป์ เดเคอา ใกล้จะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วแต่ก็เป็นที่คาดกันว่าปีศาจแดงจะพยายามเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูเบอร์ 2 ที่เล่นในสไตล์ของเทนฮาก แม้ว่านั่นจะไม่ได้มีส่วนสำคัญสำหรับแผนในซัมเมอร์นี้ เมื่อถามว่าทีมของเขาไม่เป็นมืออาชีพหรือไม่กับการเสียประตูหลังเริ่มเกมเพียง 12 วินาทีเท่านั้นเทนฮากตอบว่า ผมจะไม่พูดถึงเรื่องความไม่เป็นมืออาชีพแต่ในฐานะที่ทีมเราไม่ได้ทำงานอย่างที่เราควรทำ และถ้าเราต้องการคว้าถ้วยรางวัลรายละเอียดในเกมใหญ่ๆที่ทำให้เกิดความแตกต่าง มันก็เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับได้ อัฟราม เกลเซอร์เจ้าของสโมสรแมนยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับสื่อเกี่ยวกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรที่มีออกมาอย่างต่อเนื่อง นักธุรกิจชาวอเมริกันเข้ามาชมเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพที่ปีศาจแดงพ่ายกับแมนซิตี้ โดยเกมนี้แมนซิตี้ได้ 2 ประตูจากอินคาย กูโดกัน ส่วนแมนยูได้จากจุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันด์ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวการเทคโอเวอร์สโมสรเป็นสิ่งที่แฟนบอลให้ความสนใจอย่างมาก บรรดาเรดเดวิลส่วนใหญ่ต้องการให้สโมสรเปลี่ยนมือเจ้าของ หลังจบเกมที่เวมบลีย์ในระหว่างที่อาฟรามเดินผ่าน mixed zone ทางสื่อได้พยายามสอบถามถึงความคืบหน้าในเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสร แต่เจ้าตัวไม่ตอบคำถามและเดินผ่านไปเลย ยังไม่มีความชัดเจนว่าชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีหรือเซอร์จิมแรดคลิฟจะเป็นผู้ชนะในการประมูลนี้ แต่มีรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าชีคยาซิมเตรียมยื่นข้อเสนอเป็นรอบที่ 5 เพื่อโน้มน้าวให้ตระกูลเกลเซอร์ยอมขายหุ้นสโมสรให้กับพวกเขา เอียนไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลมองว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจพลาดที่ไม่ใช้อเลฮันโด กานาโชออกสตาร์ตตัวจริงในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพ ปีศาจแดงแพ้ต่อแมนซิตี้1-2 ในเกมที่เวมบลีย์โดยทีมของเป๊ปได้ 2 ประตูจากอินคาย กูโดกัน ส่วนแมนยูตีเสมอได้ก่อนจากจุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันด์ กานาโชถูกส่งลงสนามมาหลังผ่านไป1ชั่วโมงของเกมแทนคริสเตียน เอริกเซนทำให้เกมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ซึ่งทางไรท์มองว่าแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาควรได้ออกสตาร์ทตั้งแต่เริ่มเกม ผมคิดว่าแมนซิตี้มีประสิทธิภาพอย่างมากเลยทีเดียว ผมคิดว่าเราจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้จากแมนยูไนเต็ด พวกเขาดีขึ้นได้หลังจากกานาโชลงสนาม และแน่นอนสำหรับผมเขาน่าจะได้ออกสตาร์ท เขาพิสูจน์ได้เห็นว่าเขามีแรงผลักดันเกี่ยวกับตัวเองมากยิ่งขึ้น นอกเหนือไปจากนั้นแล้วแมนซิตี้คุมเกมได้เกือบทั้งหมดจริงๆ มันค่อนข้างเป็นอะไรที่จืดชืดสำหรับแมนยูในท้ายที่สุด